อ่ะพี่เล็กทริปล่าสุดไปไปเที่ยวไหนมาฮะปีใหม่
ภูเก็ตครับผม
อ๋อเอาปีนี้ไม่ได้ไปต่างประเทศอยู่ไทยเลย
ใช่เพราะว่าด้วยด้วยวันว่างน้องกองกองละครน้องเอ่อเขาถ่ายกันก็เลยแบบได้ไปเที่ยวมีเวลาไม่เยอะครับผมก็เลยเลือกไปในประเทศ
เอาแต่ก็ไปเที่ยวด้วยกันที่ภูเก็ตเออ
ใช่ครับผม
ทริปนี้ได้เห็นว่าได้ของฝากกลับมา กลับมาน้องป่วย
ใช่
ป่วยเลยเกิดอะไรขึ้น
เป็นไข้หวัดใหญ่กลับมาครับผม
เอาเราไปติดที่นู่น
คือน่าจะน่าจะติดที่กรุงเทพนี่แหละไม่รู้จากที่ไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็น้องก็ไป
อ่าอ่าเออเออ
ไปสามวันอ่ะป่วยสองวัน
ก็คือยมตั้งแต่ที่นู่นเลย
ใช่ก็คือถ้าได้เที่ยวนิดนิดหน่อยหน่อยๆเองครับผมอืมไป
เอออย่างนี้ก็เที่ยวไม่สนุกอะดิเพราะว่า
ก็น้องก็นอนทั้งวันอืม
หรอแล้วเราดูแลยังไงพยาบาลเป็นพยาบาลดูแลยังไง
อืม ก็โทรเรียก
โรงพยาบาล
พนักไม่ใช่โทรเรียกโทรเรียกพนักงานขอยานู่นนี่อะไรเงี้ย
พนักงาน เอาหรอแล้วอาการน้องเป็นยังไงตอนนั้นไข้ขึ้น
ก็ตัว ก็ ก็ไข้หวัดใหญ่ครับเป็นสายพันธุ์เอมั้งถ้าจำไม่ผิดอืมก็ค่อนข้างค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ ก็กินยาอยู่ที่นู่นก็กินยานอนเยอะๆอะไรเงี้ยกลับมากลับมาก็พอกลับมาถึงกรุงเทพมันเหมือนเป็นวันที่สองวันที่สามของการป่วยแล้วอะ กลับมากรุงเทพก็หนักทีนี้ก็เลย admit เลย
แอดมิด
เราตัดสินใจกลับมาก่อนหรือว่าแบบเที่ยวจนครบวันแล้วค่อย
คือตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่รุนแรงตอนแรกก็นึกว่าแบบเพราะว่าเพราะว่าเราแบบ อยู่เหมือนเหมือนอยู่ที่พักนะฮะอยู่โรงแรมมันมีมันห้องแอร์แล้วก็ออกไปเล่นทะเลออกไปออกไปตากแดดอะไรเงี้ยก็นึกก็เลยนึกว่าเป็นแบบ
เออ เออ เออ
นึกว่าไข้แดดปกติอะไรอย่างนี้แต่ว่า
เออ
สุดท้ายกลับมาเช็คอ่ะไข้หวัดใหญ่
เออแล้ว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 เราติดจากน้องด้วยไหมหรือว่าเราแข็งแรง
ไม่ติด เราไม่เป็นไรเลยใช่อืม
หรอ เออแล้วตอนนั้นคือเขามีบ่นไหมเขาแบบนอยไหมแบบมาเที่ยวด้วยกันแต่แบบดันมาป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่บ่นเนาะเขาก็แบบเออขอโทษนะที่ป่วยซึ่งไม่ต้องขอโทษมันมันไม่มันไม่ได้อยากป่วยอยู่แล้วแต่ก็ก็ดีครับผมก็เป็นการท่องเที่ยวแบบแบบใหม่
เออ แบบใหม่อยู่แต่โรงแรม
นอนอย่างเดียว
<laughs> แล้วเล็กพอเขากลับมาเราพาน้องไป admit เลยหรือว่ามีไปเยี่ยมหรือไงบ้าง
พอดีเล็กมีงานเล็กมีงานก็เลยแม่แม่พาน้องไปเองครับผมอืมแล้วพอเราเสร็จเราก็รีบไปหา
เออ เออตอนนี้หายแล้ว
หายแล้วหายแล้วดีดาแล้ว
เออกำลังใจดี
ดีครับผม ดีมากอืม
จากใครฮะ
เพื่อนเพื่อนครอบครัวแล้วก็เอ่อ ผู้ร่วมเพื่อนร่วมงานทั้งหลาย
อ่าไม่มีจากเราเลย
อันนั้นมันแน่อยู่แล้วปะ
<laughs>
แต่แต่ก็แต่ก็ยังมีการสร้างคอนเทนต์รูปถอดเสื้อในน้ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็ยังได้เยอะ
เออ เออ
ก็ไปทะเลเนาะจะ
เออ
ใส่เสื้อกันหนาวเล่นน้ำเหรอ
อันนี้ตอนนี้คือพร้อมแล้วใช่ไหมเพราะก่อนนี้เราบอกเราไม่อยากโชว์เยอะเพราะว่าแบบ หรือว่าพร้อมแล้วหุ่นพร้อมแล้ว
คุณผู้ชม การลงรูปอ่ะ
เออ
มันแต่งได้ไง
อ่าแอปพลิเคชัน
อ๋อมีวิดีโอด้วย
เธอก็แต่งรูปเหรอ
ฮะ
แต่งรูปเหรอ
มันก็มีบ้าง
อ่า
เอ อแต่ว่าเราก็มีบ้างเหมือนกันอืม
เออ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 ใส่ซิกแพคเหรอฮะหรือยังไง
ใส่ไม่เป็นอืมสอนหน่อย
ได้แต่ <laughs>
เคยใส่เหรอ
ใส่ <laughs> เออแล้วรูปเป็นยังไงรูปออกมาถือว่าแบบพอใจไหมหรือเขาแซวเซลอะไรเราไหมน้องโบ
เออ ก็ไม่ได้แซวครับผมก็น้องเป็นคนถ่ายให้ก็
อ่า
ก็มันรูปธรรมดาไม่ได้มีอะไรหวือหวาขนาดนั้น
เออไม่ได้เซ็กซี่เนาะ
ไม่ได้เซ็กซี่
เออแล้วของโบล่ะ
นอนอย่างเดียวมีรูปนอน
อ่ะแล้วเราไม่มีน้องไม่ได้ออกมาถ่ายรูปเลยเหรอ
ก็มีบ้างครับมีบ้างแต่ยังไม่ได้ลงน้องน้องคงยังไม่ได้ลงอะไรอย่างงี้
อ่ามีชุดว่ายน้ำไหมชุดว่ายน้ำ
ทริปนี้ไม่มีทริปนี้ไม่มีครับผม
อ่ะทำไมไม่มี
ทำไมเราห้าม
ไม่ได้ห้ามแต่ว่า น้องแทบไม่ได้ว่ายเลยมั้ง
อ๋อเพราะยมป่วยอยู่
ใช่ใช่ครับ
เออ
แผนที่จะไปแก้ตัวไหมคะ ทริปต่อไป
ทริปใหม่ทริปแก้ตัว
ก็มีก็มีคิดเรื่อยๆอยู่แล้วแหละครับเราเราด้วยความที่ เรารู้สึกว่าเราอยากเที่ยวแล้วอ่ะคือไม่ได้ไม่ทำงานนะครับผมยังรับงานอยู่
อ๋อ เออเออ
ยังทำอยู่อ่ะรับ
นะครับผม แต่ว่ามีเวลาว่างเราก็อยากไปเที่ยวอยากพาอยากพาทั้งน้องไปเที่ยวอยากพาพ่อแม่ไปเที่ยวบ่อยๆอะไรเงี้ยเวลาว่างที่มีอ่ะแต่ว่าน้องก็
อ่า เออ
ด้วยความที่ตอนนี้น้องคือ ฮอตมาก
งานเยอะ อ่า
เอองานเยอะมากก็เลยจะหาหาคิวหาอะไรไปเที่ยวที่มันตรงกันยากนิดนึง
เออ
แล้วเราฮอตไหมคะเรา
ร้อนมากครับเนี่ยไฟแรงเหมือนกันนะ
ร้อนเออมันมันมันถึงวัยแล้วด้วยแล้วเนอะที่เราจะต้องไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออมันจะเรียกว่าถึงวัยก็ไม่ใช่หรอกแต่ว่า
เออ <laughs> ทำไม
ไม่เราก็แค่เราก็แค่แบบเออเวลาว่างจากก่อนหน้านี้เวลาว่างเราอาจจะไปทำอย่างอื่นแต่ว่าตอนนี้ก็แบบคิดถึงการการใช้ชีวิตมากขึ้นมากกว่า
อ่า เออ
เราตั้งเป้าไหมพี่เล็กว่าแบบเดือนนี้ต้องกี่ครั้งหรือว่าสามเดือนครั้งสองสามเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งเป้าไม่ได้เลยครับผมเพราะว่าน้องอย่างที่บอกว่าน้องค่อนข้างยุ่ง
เออ
อะไรเงี้ยอย่างไต้หวันที่ผ่านมาผมไปมาเดือนที่แล้วก็น้องก็ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยก็พาพ่อแม่ไป
ห้า อ๋อแต่ทริปก็มีเรื่อยๆอยู่แล้วถ้าว่างตรงกัน
ใช่ใช่ใช่
งานคู่ก็ยังไม่เห็นออกคู่กันเยอะเท่าไหร่เลยนะช่วงนี้
นั่นสิครับไม่ติดต่อกันมาเหรอ
เออจะวาเลนไทน์แล้วพี่เล็กอะบอกอะไรลูกค้าไหม
เออยินดีนะครับผมยินดีมากๆว่าสิบสี่กุมภาพันธ์เหมือนว่างอยู่ทั้งคู่
เออแจ้งให้เขาทราบไปเฉย
ครับผมฝากด้วยครับ
แล้วโบว่างไหม
ว่างว่างทั้งคู่ตอนนี้เท่าที่เช็คนะ
หรอ
เออเพราะว่าจะจองร้านอาหารอยู่ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดไม่ติดต่อมาจะจองร้านแล้วนะครับ
อ่ะแล้วถ้าสมมติเราจองร้านไปแล้วแล้วเขาติดต่อมา
cancel ร้านสิครับผมคนน้ำลายกระเด็นเลย
แต่ว่ารับงานก่อน
รับงานก่อนรับงาน
เอออ่ะโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่เล็กพี่เล็ก
เป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวขอบคุณครับ
ปีนี้มีละครไหมคะของช่อง
มีครับผมจะกำลังจะ on air แล้วมีนานี้ชื่อลมเล่นไฟครับผม ลมเล่นไฟมีนานี้เล่นที่เล่นกับพี่เชอรี่
เออ
กับอแมนด้าครับ
มีหนึ่งเรื่อง
ครับเอ้ยมีมีถ่ายอยู่อีกเรื่องหนึ่งก็ได้ on ปีนี้เหมือนกันครับผมเรื่องสายรักสายเลือดแต่ว่าสิบแปดมกราคมนี้ครับผมไชน่าทาวน์ชาชาทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อ๋อ เออโอเคขอบคุณคะ
ขอบคุณครับขอ่บคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ